สวัสดีครับ เครื่องบินที่ดูเหมือนไม่สำคัญอยู่แบบเงียบๆ แต่ว่าความจริงแล้วสหรัฐแทบไม่อยากขายให้ใคร มันก็คือ F S สิบแปด Super Hornet ตอนนี้มีแต่สหรัฐกับออสเตรเลียเท่านั้นที่ประจำการ แต่ก็มีหลายประเทศที่อยากได้ เท้าความนิดหน่อย กองทัพเรือของสหรัฐเป็นกองทัพใหญ่ มีเครื่องบินเป็นของตัวเอง และจะไม่ยอมใช้เครื่องบินเหมือนกับกองทัพอากาศ หลังสงครามเวียดนามในช่วงของสงครามเย็น กองทัพเรือก็ปลด F สี่ Phantom แล้วไปใช้ F สิบสี่ Tomcat กลาโหมของสหรัฐพยายามเอา เอฟ สิบห้า Eagle มาให้ แต่ว่ากองทัพเรือก็ไม่เอา พอโซเวียตล่มสลายลงไป เอฟ สิบสี่ Tomcat ถูกมองว่ามันค่าใช้จ่ายแพงมาก กลาโหมของสหรัฐอเมริกาก็เอา เอฟ สิบหก มาให้ กองทัพเรือก็ไม่เอาอีก ไปเอาคู่แข่งของ เอฟ สิบหก อย่าง วาย เอฟ สิบเจ็ด มาพัฒนาเป็น F S สิบแปด Hornet เหมือนกับกวนกลาโหม และก็ได้รู้ว่า F S สิบแปด Hornet มันตัวเล็กไป เหตุผลสำคัญที่กองทัพเรือไม่เอา เอฟ สิบหก คือต้องการเครื่องยนต์คู่ตามตำราท็อปกัน กองทัพเรือจึงเอา F S สิบแปด Hornet ไปขยายร่างใหญ่ขึ้น เปลี่ยนเครื่องยนต์แรงขึ้น กลายเป็น Super Hornet เอาแบบง่ายๆแบบนี้ เราจึงเห็น Super Hornet ดูแปลกๆไม่สมส่วน หลักๆก็คือเพิ่มพื้นที่ปีกใหญ่ขึ้น เพื่อสร้างแรงยก ทำให้บรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้น ช่วงที่ Super Hornet เกิดมา ภัยทางอากาศก็มีน้อย Super Hornet จึงรับหน้าที่โจมตีภาคพื้นเป็นส่วนมาก อธิบายเพิ่มเติม Super Hornet เป็นเครื่องบินขนาดกลาง ใหญ่กว่า เอฟ สิบหก แต่ว่าเล็กกว่า เอฟ สิบห้า การควบคุมขนาดเพื่อให้ลงเรือบรรทุกเครื่องบินได้ง่าย แน่นอนว่า Super Hornet ด้อยกว่า เอฟ สิบห้า Eagle ตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่า Super Hornet มีโครงสร้างแข็งแรงกว่า เพราะว่าต้องออกแบบให้รองรับการกระแทกในการลงจอดบนเรือ และต้องทนกับการกัดกร่อนจากความเค็มของทะเล ราคาของ Super Hornet ค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าเทียบกับขนาดของลำตัว Super Hornet ราคาประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อลำ และถือว่าเป็นเครื่องบินยุทธศาสตร์ของสหรัฐ จะไม่ขายให้ใครง่ายๆ สหรัฐกับออสเตรเลียเท่านั้นในตอนนี้ ล่าสุดตอนนี้โชมันสั่งซื้อ Super Hornet เพื่อเอาไปแทนทอร์นาโด แล้วก็มีคูเวตต้องการ Super Hornet สหรัฐกำลังพิจารณาอยู่ ถ้าจะให้คงจะให้เป็นสองที่นั่งเท่านั้น F S สิบแปด Super Hornet อี เอฟ จะเป็นการเรียกรวม E ก็คือหนึ่งที่นั่ง F คือสองที่นั่ง เอาจริง Super Hornet ไม่ได้ออกงานเยอะ ตอนสงครามอ่าวเปอร์เซีย Super Hornet เกิดไม่ทัน มีแต่บทบาทในอัฟกานิสถานนิดหน่อย แต่ว่าผลงานก็น้อย แต่ตามทฤษฎีแล้วถือว่ากองทัพเรือไว้ใจ จะเรียกว่าเกิดผิดยุคแล้วก็โชคร้าย ตอนนี้กลาโหมของสหรัฐเข้าลดอำนาจของกองทัพเรือ โดยการเปลี่ยนไปใช้ เอฟ สามสิบห้า ซี เครื่องบินสเตล กองทัพเรือพยายามดิ้นรนแบบเต็มที่เพื่อรักษา Super Hornet ไว้ เพราะว่านี่คือเครื่องบินของ Top Gun ฝึกตามตำรา Top Gun จะให้ไปใช้ เอฟ สามสิบห้า ซี เครื่องยนต์เดี่ยว แล้วก็บินเร็วไม่ได้ มันทำใจลำบาก แต่ว่ายิ่งสู้ก็เหมือนยิ่งแพ้ เพราะว่า Super Hornet เริ่มล้า แล้วก็ค่าดูแลรักษาแพง จริงๆเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างกองทัพเรือสหรัฐกับกองทัพอากาศมีเยอะ และทุกอย่างต้องพ่ายแพ้ให้กับ Lockheed Martin ตอนนี้ Top Gun Super Hornet แค่รอเกษียณเท่านั้น ตอนนี้กำลังส่ง เอฟ สามสิบห้า ซี มาแทน กองทัพเรือก็ยื้อเท่าที่ทำได้เพื่อรักษา Super Hornet ตอนนี้เหตุการณ์ในตะวันออกกลางตึงเครียด Super Hornet ก็ออกงานไปกับเรือ ดไวท์ ดี ไอเซนฮาวเวอร์ในการจัดการกลุ่มฮูตี แล้วก็มีการสับเปลี่ยนกำลังกลับมาพัก ระหว่างมาพักก็มีการฝึกซ้อมตามปกติ ปรากฏว่า อี เอส สิบแปด จี Growler เครื่องบิน Electronic Warfare ที่ดัดแปลงมาจาก Super Hornet รุ่นสองที่นั่ง เกิดอุบัติเหตุแล้วครับ เสียนักบินไปสองนาย ซึ่งเป็นนักบินหญิงทั้งคู่ ที่ผ่านมาการโจมตีฮูตี ก็มีสองคนนี้เป็นคนสำคัญ สนับสนุนการโจมตี เป็นการสูญเสียที่สำคัญของสหรัฐ ซึ่งเรื่องฮูตีก็ยังไม่จบ ฮูตีก็คงยินดีที่สหรัฐต้องเสียกำลังสำคัญไป ช่วงหลังมา Super Hornet เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากขึ้น ก็ต้องติดตามต่อไปว่า เอฟ สามสิบห้า ซี จะมาแทน Super Hornet ได้หรือไม่ การสูญเสียครั้งนี้ถามว่ามีผลกับกองทัพเรือไหมก็คงไม่มีหรอกครับ แต่ว่ามีผลกับ Super Hornet ว่าเหลือเวลาน้อยลงไปทุกที อีกไม่นานคงได้ไปจอดพักอยู่ข้างๆ f 14 tomcat แบบต้องยอมรับความเป็นไป